สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้เฮามาตกน้ำจ้องกั๋นเจ้า เจ้าป้ามาแลงแล้วเจ้า <sighs> ก่ำลังแยกกับข้าวอย่างเสร็จค่ะ มาผ่อกำแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก่อ วันนี้เอาหลัง 7 ศอกต๋าอัน 2 เซนลงเจ้า ได้ป๋าเนื้ออ่อนเจ้า นี่เจ้า ป๋าเนื้ออ่อนตั๋วจัดใหญ่เจ้า โอ๊ย กระโดดไปปู๊นละเจ้า บ่ตันสักกำเจ้า ใส่เจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าตะเพียนทรายตั๋วใหญ่เจ้า เจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า
เอาไม่ได้แล้ว อุ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว
เจ้าป้าได้ป๋าสร้อยตั๋วนึ่งเจ้า
แบบนี้กำลังดีแล้ว
ยก 10 ทีก็ได้ 10 ตัวนี่ก็ โอ้โห
หาปลาอยู่ตรงนี้อะ คืนนั้นน่ะ ได้อีกแล้ว โดดละ มันหนอง มันหนอง มันหนองนับนะเลยนะ ตัว
จับได้ไอ้ที่เราว่าเราเสียงเหมือนปืนหรือว่าไม่รู้
ได้สองตั๋วเจ้า เจ้าป้าได้ป๋าขาวกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า
กดดูด้วย นี่ดูโทรศัพท์อยู่ กดดูที่ช่องอะไร
พี่โลกหมดเลย
อ๋อ
คนอีสาน
เจ้า
มีกี่คนแล้ว ได้แล้ว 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 ได้ ได้ ได้หลาย
เจ้าป้าได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า แล้วก็ป๋าสร้อยกลมเจ้า
เอาไปหมกเนาะป้าเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปกินด้วยเนอะ
ได้เจ้า
บ้านตรงไหน
จะหากินของ
ไอ้ ฟรี ผมจะไปกินของฟรี ช่วงนี้ผมโควิดระบาด
โควิดห้ามเข้าใกล้กั๋น
ไม่เป็นไร พากันปิดแมส เดี๋ยวผมปิดมั่ง เข้าใกล้อะ ผมก็ปิดแล้วเวลา <laughs> ปลาเข้าใกล้ ผมปลาก็ปิด
เจ้าป้าได้สี่ตั๋ว มีหนุ่มๆ จากต่างจังหวัดเจ้ามาแซวเจ้าป้าอยู่บนขัวเจ้า เป๋นเจ้าป้าตี้เข เป๋น FC เจ้าป้าอยู่เจ้า
ไอ้ ผมถามหน่อย ไอ้ตรงที่ว่าตรงหนาตรงลูกที่ล่างอะ มันลงขายได้
ได้ป๋าสไตล์หนึ่งตั๋วเจ้า
ไม่มีเข้า ผมก็กลัวเขาหวง
กว้างด้วยนะ ตรงโค้ง
เออ ตรงโค้งนั่นแหละ
ยกเจ้า
บ้านผมก็กั้นกะโอ้โหได้เยอะตัวโตเลยนะ เอานำเสนอหน่อยนำเสนอหน่อย ถ้าไม่นำเสนอก็ไม่รู้นะปลาอะไรนะ
อันนี้ป๋าหยังก็บ่ฮู้
ปลาตะเพียน
บ่ใจ้ ป๋าตะเพียนเจ้า
<laughs>
เจ้าป้าได้ป๋าหยังบ่ฮู้เจ้านี่ค่ะ บ่ใจ้ป๋าสร้อยเจ้า แล้วก็บ่ใจ้ป๋าตะเพียนเจ้า ยกเจ้า ได้ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า ต๋อนนี้เปิ้นปิดฝายเจ้า น้ำแห้ง ก็เลยป๋ายังบ่ขึ้นมาเจ้า ป๋าตื่นน้ำเจ้า ยกเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าขาว ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า
โอ้ กลับมานี่เลย เอาหาผมกินไป ไปก็ชอบจริงๆ เนาะ
ยกเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายเจ้า
ปลาอะไรนะ
ป๋าตะเพียนทราย
ปลาตะเพียนอะไร
ตะเพียนทราย ป๋าปีกเหลือง
รู้จักหมด
ยกเจ้า
เอาไหม ปูเอาไหม
จะเอาก่อ
ผมไม่เอา เมื่อวานผมไปผัดผงกะหรี่ปูมาแล้ว ปูนานี่แหละอร่อย แต่ว่ามันแข็ง
แข็งกินบ่ได้
ครับ เมื่อวานนี้เขาให้มาจาก เขาไปเอาไก่บ้านเขา
ยกเจ้า ได้ป๋าแว่นเจ้า ป๋าแว่นตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า นี่เจ้า ป๋าแว่นตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ยกเจ้า ได้ป๋าสลากเจ้า ได้ป๋าสลากสี่ตั๋วเจ้า กับป๋าขาวแหมตั๋วเจ้า ได้ห้าตั๋วเจ้า อื้อหือ ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยกับป๋าแว่นเจ้า เจ้า โอ๊ย ได้ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่เจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า เจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าสลากกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ยกเจ้า ได้ป๋าซิวเข้าเจ้า ป๋าซิวเข้าไข่เต็มต๊องเลยเจ้า
ขวานจับเอา
ยกเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย ป๋าดูดเจ้า เจ้าป้านึกว่าป๋าไหน
ป๋าดูดเยอะเนาะ
ป๋าดูดตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า
เอาทิ้งเหรอ
ทิ้ง ได้สองตั๋วเจ้า
น้ำแล้วครับ
ปลาทำลายระบบนิเวศ ปล่อยไม่ได้ โอเคค่ะ วันนี้ปอแค่นี้ก่อนเจ้า เริ่มมืดแล้ว กล้องก็เริ่มหันแล้วเจ้าป๋า นี่ค่ะ วันนี้คลิปอาจจะบ่ม่วนนิดนึงเจ้า เพราะว่าป๋าบ่ค่อยมีเลยเจ้า มันอาจจะฮู้ฝนนะคะ เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า
เพราะว่ามีคนมากวน
โอเคเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้ากั๋นเจ้า
เรามีกุ้งตรงนี้ด้วย เราไม่ใช่ชุดนิชิโกะ
เจ้าป้าบ่ได้ตั้งขากล้องเจ้า
เราไม่ใช่ชุดนิชิโกะ
เจ้า เจ้า โอ๊ย
เราไม่ได้ทำสอชิงนี่มันจะทำสอ เจ้า ช่างเตือ เราไม่ไปยังพ่อง
นี่เจ้า ได้ประมาณสักเกิ่งกิโลอะค่ะ ได้ป๋าสร้อย ได้ป๋าสร้อย ป๋าสไตร์ ป๋าสลากเจ้า
เราไม่ใช่ชุด
ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทรายเจ้า
เราไม่ใช่ชุดนิชิโกะ แล้วมันไม่ได้
โอเคเจ้า <laughs> กล้องอยู่สั่นนิดนึง นี่เจ้า น้องปิ่นก็ลงมาแล้วเจ้า มาอยู่เฮ้ มาเฮ้ มาเข้ากล้องตวยป้านี่ หน้าดำปิ๊ดปี๋เจ้า <laughs> เจ้าป้า เออ เจ้าป้ากับน้องปิ่น โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อนเจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์หื้อเจ้าป้าตวยนะเจ้า คลิปนี้อาจจะบ่ปอม่วนเจ้า เพราะว่าวันนี้ป๋าบ่ค่อยมีเลยเจ้า
แมงมุมเนี่ย
เจ้า แมงมุม โอเค ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดตามหื้อเจ้าป้าตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องปิ่นมา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เราได้ป๋ายังพ่อง